สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน หนังสืออาจารย์เงาะแนะนำนะคะ เป็นอีกครั้งหนึ่งอีกเล่มหนึ่งที่เราจะมาชวนอ่านหนังสือกันนะคะ ในวันนี้เนี่ยอยากจะแนะนำหนังสือของ Business Model Generation นะคะซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะคะ หลายท่านก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ซื้อนะคะ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็มีทั้งภาษาอังกฤษนะคะ ตัวเองซื้อเป็นภาษาอังกฤษเพราะซื้อในช่วงต้นๆของการที่หนังสือออกมานะคะ ก็ออกมาก็ซื้อเลยนะคะอย่างน่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ เพราะว่าในช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงที่ ตลาดมีความต้องการนะ ตลาดมีความต้องการ การทำ business model มาก หนังสือเล่มนี้ออกมาตั้งแต่ปีคศนะคะ 2010 นะ ปี 2010 ละนะคะ โดยคุณ Alexander Osterwalder นะคะ กับเพื่อนชื่อคุณ Yves Pigneur นะคะ ก็ เป็นสองท่านที่แต่งหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ สมัยก่อนคำว่า business model เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะคะ ยากที่จะจับ ยากที่จะสัมผัสนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้มีโมเดล เดียว คือไม่สามารถใช้โมเดลเดียวได้นั้นการทำ business model เนี่ยมันต้องใช้หลายโมเดลใช้หลาย tools มากนะคะฉะนั้นคนเนี่ยก็จะนิยมไปเขียนแผนธุรกิจมากกว่า เพราะว่าการเขียนแผนธุรกิจเนี่ยมันได้ทั้งกลยุทธ์และได้ทั้งการปฏิบัติ แต่ไม่ได้เห็นโมเดล คือไม่ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ แต่เวลาเขียนแผนธุรกิจก็อาจจะเห็นเป็น section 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 นะคะ ก็คือมีเป้าหมายก่อนแหละ แล้วก็จากเป้าหมายน่ะมาทำกลยุทธ์ แล้วแต่ละ กลยุทธ์เนี่ย implement ยังไงใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่ได้ถูกปรับว่า เอ้ย เงินมาจากไหน นะคะ ไปทางไหนนะคะ หรือว่า ความชำนาญหรือ value อะไรที่จะนำเสนอเนี่ยมันก็ เห็นได้น้อย เพราะว่าโดย process ของการทำแผนธุรกิจเนี่ยมันก็ไม่เหมือนการทำ business model อยู่แล้วนะคะฉะนั้น การทำ business model เนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพรวมทั้งองค์กรนะคะ เราคงรู้จักโมเดลหลาย ๆ อย่าง โมเดลบ้าน โมเดลรถ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็จะมีรายละเอียดชัดเจนฉะนั้นเนี่ยในโมเดลของธุรกิจก็เช่นกัน ก็จะต้องมีรายละเอียดชัดเจนฉะนั้นเนี่ยเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณอเล็กซ์นะคะ เดี๋ยวนี้เรียกคุณอเล็กซ์ละนะคะ ก็ถ้าใครชอบคุณอเล็กซ์เนี่ยก็ไป search ได้นะคะว่า alexosterwalder.com เนี่ยนะคะ ก็จะไปเจอคุณอเล็กซ์ที่นั่น เขาก็ได้ คือถือว่าเป็นคนสมัยใหม่นะคะที่รวบรวมแล้วก็เอาพัฒนาเอา business model มาทำไว้ในผืนผ้าใบเดียวหรือ canvas นะคะนั้นเราก็จะคุ้นกันในแง่ของตาราง 9 ช่องใน business model canvas นะคะนั้นเวลาเอามาใช้ก็ทุกคนก็จะใช้ในตาราง 9 ช่อง ตาราง 9 ช่องนะคะ จะทำของปีนี้ปีหน้าอะไรก็ เอาตาราง 9 ช่องมาทำ บางทีก็ทำใหม่ บางทีก็ทำใหม่ ทำแล้วทิ้งไป ทำแล้วก็ทิ้งไป ทิ้งไป ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ มันไม่นำมาสู่การปฏิบัตินะคะหรือว่ามันเป็นแค่ tools เดียวเท่านั้นนะคะแต่จริงๆแล้วว่าการทำธุรกิจนะคะ ในยุคปัจจุบันนี้หลายคนก็อ่านหนังสือเยอะนะไม่ว่าจะเป็น ปลาเล็กกินปลาใหญ่ปลาใหญ่แพ้ปลาปลาเล็กปลาใหญ่ก็แพ้ปลาเร็วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องปรับตัวฉะนั้นทำให้เห็นเลยว่าเมื่อเทคโนโลยีเนี่ยมันมีความเร็วมากขึ้นเราก็ต้องปรับตัวให้เร็วขึ้นเวลาปรับตัวให้เร็วขึ้นจะนั่งทำแผนธุรกิจโมเดลธุรกิจมันเท่าเดิมมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะพอมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราไม่ได้มองโมเดลนะ เราก็ไปหาเล็กๆน้อยๆเช่นเราไปทำ ไปขยายตลาดเพิ่มไปทำอะไรในเป็นโมเดลเดิมๆเพิ่มนะซึ่งเราไม่เห็นเลยว่าโมเดลเก่าของเราจะเอาไปทำอะไรแล้วมันมีความจำเป็นต้อง create รายได้จากการทำโมเดลใหม่ๆจากคุณสมบัติที่เรามีอยู่ไหมใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่าในช่วงโควิดนะคะหลายคนที่เห็นความสามารถของตัวเองจริงๆแล้วลุกขึ้นมาทำอะไรที่แปลกแตกต่างไปจาก ตัวธุรกิจเดิมนะคะหรือเราจะเห็นได้ว่า business บางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงโควิดนั่นคือการเปลี่ยน business model ถูกไหมคะ เช่นเรื่องของการ มีแอปพลิเคชัน ที่ delivery เร็วขึ้นนะเราก็อยาก delivery เร็วแต่เราไม่เจอปัญหามันก็เลยไม่เร็วพอเจอปัญหาเราก็ change business model ให้มันเร็วขึ้นเมื่อก่อนเราต้องเปิดหน้าร้านจะขายอาหารก็ต้องเปิดหน้าร้านต้องเปิดหน้าร้าน พอมีโควิดขึ้นมาเราต้อง change business model ของตัวเองกลายเป็นว่าหลังบ้านเนี่ยทำแล้วออกเลยไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้นะอาศัยงาน delivery แต่เพียงอย่างเดียวเห็นไหมคะฉะนั้นถ้าเราจะมัวมุ่งแต่ว่าทำแผนธุรกิจทำแผนธุรกิจมันก็จะวนเวียนอยู่ในภาพธุรกิจเดิมไม่ถูก change จาก1ไป2 2ไป3 3ไป4อย่างเงี้ยนะคะมันก็เปลี่ยนไม่ได้ว่าเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย เราก็ ตั้งตัวไม่ได้ใช่ไหมคะตั้งตัวไม่ได้เราก็จะจมอยู่กับเรื่องเดิมๆเราอาจจะบอกว่าออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกผลิตภัณฑ์ใหม่รังสรรค์เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยเฉพาะในธุรกิจที่มีข้อมูลน้อยหรือไม่ได้เก็บข้อมูลเราก็คิดเองกับกลุ่มทีม10คน5คน10คนที่คิดมาเราก็ทำใหม่ฉะนั้นเนี่ยพอทำใหม่ไม่ได้เห็นศักยภาพของตัวเองไม่ได้ change ตัว business model นะคะมันก็ทำให้เราทำงานในกรอบเดิมๆและท้ายที่สุดมันก็ยากลำบากและเหนื่อยยากมากยิ่งขึ้นดังนั้น หนังสือ Business Model Generation ยังไงก็ยังเป็น tools หรือเป็นคู่มือที่ใช้ได้ผลแม้จะ10กว่าปีมาแล้วนะคะแต่ก็ยังได้ผลเสมอๆทีนี้ในหนังสือนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ มีอยู่หลายหลายหัวข้อด้วยกันนะคะ แต่เท่าที่เห็นในตลาดที่ใช้กันอยู่เนี่ย ก็จะใช้ตัว business model canvas คือตัวตาราง 9 ช่องเราจบนะคะ จบตรงนั้นเลยก็คือถ้าพูดถึงตัวหนังสือเนี่ย เราใช้ได้แค่บทที่ 1 กับบทที่ 2 เท่านั้นเองนะคะ บทที่ 1 กับบทที่ 2 คืออะไร ก็คือรู้จักว่า canvas คืออะไร รู้จัก pattern ว่าเป็นยังไง แล้วเราก็มาเขียนใส่ตารางนะคะ ก็เขียนใส่ตารางในนี้เลย ก็จะเห็นได้ว่า เราก็ทำโมเดลเดิมนะคะ เราก็ทำตัวโมเดลเดิมๆอยู่ เราก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ ฉะนั้นเราก็จะเขียนแบบอะไรที่เป็นแบบเก่าๆเดิมๆของเราไปนะคะฉะนั้นพวกเนี้ย ทีนี้ ถ้าเราจะใช้ให้ได้ผลมากยิ่งขึ้นนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ยังมีบอกไว้ถึงเรื่องของการดีไซน์นะคะ ดีไซน์ business ใหม่ๆ ที่เริ่มต้นจากลูกค้านะคะ แล้วก็เริ่มต้นจากตัวเอง นั่น โดยที่เป็นการเริ่มต้นโดยที่อาจจะไม่ได้มองว่า ต้องใช้ตัวหนังสืออีกเล่มหรือ business ตัว value proposition เข้ามาเกี่ยวนะคะ อันนั้นก็เป็นแยกไปเป็นอีกเล่มหนึ่งที่จะให้คุณค่าที่แตกต่างกันนะแต่ว่าเล่มนี้ก็พูดถึง value ของธุรกิจแล้ว มองลูกค้าแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรามี data นะคะ เราก็สามารถพัฒนา ตัว องค์กรของเราให้คืบคลานไปในข้างหน้าได้นะคะ แต่ว่าในผืนผ้าใบ 9 ช่องอะค่ะ ในผืนผ้าใบ 9 ช่องตรงนี้ มันก็เป็นผืนผ้าใบที่มองตัวเองถูกไหมคะมองตัวเองมองจาก Data ของเราที่เรามีมองจากงบกำไรขาดทุนงบดุลของเราที่เรามีนะคะ มองถึงเห็นผลถึงหลังบ้านความสามารถของเรานะคะ ประสิทธิภาพในการผลิต คุณภาพสินค้าคุณภาพอะไรก็ตามข้างหลังบ้านมองถึง connection ที่เรามีนะคะ อย่างเงี้ย ก็มองเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ในการทำธุรกิจจริงๆเนี่ย มันต้องมีเรื่อง strategy หรือเรื่องกลยุทธ์นะคะมันต้องมีเรื่องของกลยุทธ์นั้นเนี่ยเราไม่ได้มองเรื่องราวภายนอกเลย ซึ่งในหนังสือเล่มนี้พูดถึงนะคะ พูดถึงในเรื่องราวที่เป็นแบบอะไรที่เป็น กลยุทธ์ด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเราก็อาจจะต้องมอง key trend มอง market force มอง ทั้ง micro economics macro economics นะคะที่มันเป็นปัจจัย micro economics เนี่ยมันสำคัญเพราะมันแวดล้อมเราอยู่นะคะ ส่วน macro economics มันก็เป็นภาพรวมของใหญ่ๆของประเทศของทิศทางที่จะ ก้าวไปฉะนั้นเนี่ยทำให้เรามองบริบทข้างนอกทั้งหมดเลย รวมถึงตัว business model ของเราว่าในสภาพแวดล้อมแบบนั้นน่ะเราอยู่แบบเดิมเป็นยังไง แล้วถ้าเราเปลี่ยนใหม่เราควรจะ change หรือควรจะดีไซน์มันเนี่ยให้ไปในทิศทางไหนนะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้สุดท้ายนะในเรื่องของ process นะคะฉะนั้นเนี่ย ตัว process เนี่ยในหนังสือเล่มนี้ก็พูดไว้เหมือนกันว่าใน process ของการทำเนี่ยนะคะเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเรามีปัญหา อะไรที่เกี่ยวข้องที่ทำให้มันไม่สำเร็จ อย่างเช่นในเรื่องของ attitude อย่างเงี้ยนะคะก็อย่างเงี้ยในทีมงานเรามีไหมอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าการทำงานของเราในสิ่งที่เราเตรียมไว้ข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องแบ่งเป็นเฟสเป็นเฟสเป็นเฟสหรือเปล่าใช่ไหมคะเฟสแรกทำอะไรใครรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็คล้ายๆจะสู่ action plan แต่มันเป็นการนำไปสู่ action plan ที่ง่ายขึ้นนะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นฉะนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้มันก็คือถือเป็นความคุ้มค่าด้วยนะคะแล้วก็ตัวเงาะเองเงาะก็ใช้ในการพัฒนาตัวธุรกิจของตัวเองด้วยนะคะจะใช้กันเรียกได้ว่าใช้ทุกปีนะคะเรียกได้ว่าต้องเห็นทุกปีว่าตลาดอยู่ยังไงไม่งั้นเนี่ยเราก็จะยืนอยู่ใน industry นี้ได้ลำบากถูกไหมคะถ้าเราไม่เห็นใครเลยแล้วก็มีการเกิดของผู้คนเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะมีลักษณะของการให้ความรู้หลากหลายรูปแบบเดี๋ยวนี้ทั้งเป็นออนไลน์ออฟไลน์ไฮบริดใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะอยู่ บน ใน industry นี้นะอยู่ในความยอมรับอยู่ในความเข้าใจของลูกค้าได้เราก็ต้องมาดูตัว business model ของธุรกิจแล้วว่ามันตอบสนองธุรกิจไหมมันเป็นไปตามที่ตลาดต้องการหรือเปล่าแล้วก็อะไรในอนาคตข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเวลาบอกว่าตลาดมันเตลิดไปเยอะแยะเนี่ยนะคะมันก็ต้องกลับมามองตัวเองว่าเรามีทักษะนั้น มีเรี่ยวแรงมีศักยภาพ มีประสิทธิภาพที่จะให้บริการลูกค้าหรือเปล่าใช่ไหมคะนั่นน่ะมันก็เป็นเรื่องที่เงาะเองเงาะก็เอามาทวนตัวเองกับทีมงานทั้งหมดนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องใช้ <laughs> ยังไงก็ต้องใช้ต่อนะคะยังไงเล่มนี้ก็ต้องใช้ต่อไปนะคงจะไม่ได้ ถูกยกเลิกไปในเร็วๆนี้หรือว่ามันไม่เทรนด์อีกต่อไปแล้วนะคะมันก็ยังใช้อยู่ได้นานๆเลยทีเดียวนะคะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครชอบก็ลองหาซื้อดูนะคะถ้ารู้สึกยุ่งยากก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะคลิกลิงก์ไปซื้อในหนังสือเล่มนี้ได้แต่ถ้าใครที่มีอยู่แล้วนะคะหรือท่านไหนที่ทำแล้วนะคะทำ business model canvas ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า มันไม่มีประโยชน์หรือว่ามันช่วยอะไรได้หรือเปล่านะไม่รู้จะคุยกับใครก็ลอง นัดเข้ามาตามช่องทางต่างๆนะคะบนโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะคะได้เลยไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook หรืออื่นๆก็ตามนะคะที่ ลงไว้ให้ ก็สามารถจองวันเวลามาคุยกันได้นะคะและขอขอบคุณมากเลยค่ะทุกๆท่านที่ฟังมาจนถึงนาทีนี้นะคะฉบับหน้าหรือคลิปหน้าจะเป็นหนังสืออะไรเราลองดูค่ะว่า อาจารย์เงาะจะเลือกหนังสือเล่มไหนมาแนะนำให้อีกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ